เพื่อนๆส้มตำมาครับผมเย็นนี้มาเลย เด็ดจริงๆ มาแล้วเพื่อนๆมากินส้มตำกันนะครับผม ส้มตำรอบมื้อแลง มะเขือเทศ มะเขือเทศเพื่อน เด็ด ดี ดีเลยเพื่อน อลังเลยอลังการมาก บักนาว แซ่บนัว สุดคำบรรยาย สุดยอดมากเลยเพื่อนจ๋า มะเขือเทศ มะเขือเทศสุดกรอบ เด็ด สุดยอด แซ่บนัว นัวมากเพื่อนๆ